วันเสาร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ฝนตกที่วังทองครับ <laughs> มันรู้สึกสดชื่นนะครับ ตกมาตั้งแต่ตีห้าแล้วแหละ โอ้โห บรรยากาศสดชื่นจังเลยนะครับ แล้วก็เห็นน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ย ทำให้เราชื่นใจครับ ชื่นใจมากเลย โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาชาวสวน ไร่อ้อยอย่างเงี้ย โอ้โห มีความสุขครับ <laughs> เห็นสายฝนถึงจะนั่งอยู่บ้าน ใจมันก็มีความสุขเนาะ ไม่ว่าจะชาวนาหรืออาชีพเกษตรกรเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราเลือกไม่ได้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ แต่เมื่อนั้นนะครับ ถ้าฝนตกลงมาเมื่อนั้นมันก็มีความรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีนะครับเดินมานะครับให้ดูสายฝนที่โปรยปลายนะครับ <laughs> นี่เห็นสายน้ำที่ไหลลงมานะครับ ฝนรินๆนะครับ แต่ว่าก็ตกแรงมาสักพักแล้วครับ สดชื่นจริงๆครับ